ตามที่ทางบริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนได้มีการเลิกจ้างพนักงานจำนวนทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบ คน ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางบริษัทนั้นได้มีการชี้แจงว่าการดำเนินการครั้งนี้ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งส่งผลกระทบเป็นอย่างมากต่อภาคการผลิตและการขนส่ง ทำให้ต้นทุนการประกอบกิจการสูงขึ้น รวมถึงวิกฤตการขาดแคลนชิปในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ทั่วโลก ประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกที่มีแนวโน้มชะลอตัวลง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทจำเป็นต้องปรับลดกำลังการผลิตลง ทำให้มีจำนวนพนักงานเกินความต้องการในสายการผลิต ซึ่งทางบริษัทนั้นมีความพยายามที่จะปรับสภาพการทำงานและลดจำนวนเวลาการทำงานของพนักงานจากแบบ สอง กะทำงานต่อวันคือ สิบสอง ชั่วโมง เป็นแบบ สาม กะทำงานต่อวันคือ แปด ชั่วโมง ซึ่งการปรับสภาพการทำงานครั้งนี้จะไม่กระทบกับค่าจ้างรายวันของพนักงาน รวมทั้งบริษัทนั้นได้เพิ่มเงินพิเศษที่จ่ายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพนักงานด้วย และที่ผ่านมาบริษัทได้พยายามชี้แจงให้พนักงานทุกคนรับทราบถึงความจำเป็นและสภาพทางธุรกิจที่เกิดขึ้น เหตุผลการปรับเปลี่ยนเวลาการทำงานจากทำงานแบบสองกะเป็นทำงานแบบสามกะ แต่เนื่องด้วยยังมีพนักงานบางส่วนที่ไม่เข้าใจในการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างงาน ดังนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา บริษัทจึงจัดให้มีการประชุมร่วมกัน สาม ฝ่าย ระหว่างบริษัท หน่วยงานภาครัฐ คือสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน หน่วยงานอื่นๆในสังกัดกระทรวงแรงงาน ฝ่ายปกครอง และตัวแทนจากฝ่ายลูกจ้างเพื่อหาทางออกร่วมกัน นอกจากนี้บริษัทยังได้เชิญผู้แทนจากสถานทูต สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ประจำประเทศไทยเข้าร่วมสังเกตการณ์และเป็นสักขีพยานด้วย โดยเปิดโอกาสให้พนักงานทุกคนลงคะแนนเสียงเลือกประเภทกะทำงานที่ต้องการ ผลการลงคะแนนปรากฏว่าพนักงานส่วนใหญ่ยอมรับ และต้องการปรับสภาพทำงานเป็นแบบสองกะ คิดเป็นจำนวนถึงร้อยละแปดสิบห้าแต่มีพนักงานบางส่วนยังคงต้องการทำงานแบบสามกะ คิดเป็นจำนวนร้อยละสิบห้า จากผลการลงคะแนนสำรวจความคิดเห็นของพนักงานแสดงให้เห็นว่าพนักงานส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือกับบริษัท และยอมรับการปรับสภาพการทำงานเป็นสองกะ อย่างไรก็ดีภายใต้สภาวะการและความจำเป็นทางเศรษฐกิจ ทางบริษัทจึงจำเป็นต้องเลิกจ้างพนักงานบางส่วนที่เกินความต้องการในสายการผลิต เพื่อให้บริษัทนั้นยังดำเนินธุรกิจต่อไปอย่างมั่นคง ทั้งนี้ทางบริษัทได้ชี้แจงให้ทราบถึงผลการเลือกสองกะอย่างชัดเจนแล้ว และได้ปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับการทำงาน อีกทั้งยังทำงานร่วมกับสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน สำนักงานประกันสังคม และผู้แทนสถานทูตของสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทย ในการดำเนินการชี้แจงข้อเท็จจริง และกระบวนการเลิกจ้างตามสิทธิที่มีอยู่ในสัญญาจ้างแรงงานโดยบริษัทได้จ่ายค่าชดเชยและสิทธิประโยชน์ที่พนักงานจะได้รับตามกฎหมาย นอกจากนี้หากพนักงานคนใดประสงค์จะเดินทางกลับประเทศต้นทางก็คือเมียนมา ทางบริษัทจะดำเนินการส่งพนักงานกลับประเทศ โดยบริษัทนั้นจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าเดินทาง ทั้งฝั่งไทยคือที่ด่านแม่สอด และฝั่งเมียนมาภูมิลำเนาเดิมของพนักงานอีกทั้งได้ตั้งศูนย์ประสานงานบริการช่วยเหลือพนักงานที่ถูกเลิกจ้าง โดยจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลของบริษัทให้บริการให้คำปรึกษาตลอดเพื่อประสานงานและดูแลช่วยเหลือพนักงานทุกคนอย่างเท่าเทียมกันค่ะ